นี่ สุดยอดขอเป็นภาพหน้าปกเลยนะภาพนี้
อ๋อ ได้ค่ะแต่หน้าเราโทรมันิดนึงนะคะ
โอเคคร บ โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกหาข้าวกลางวันกินครับ อาโดถอดแมสใส่กระเป๋าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันละ ผมอยู่ตรงนี้ครับ จะมาทานของโปรดพี่โดโด เป็ดย่าง แล้วตรงนี้เป็นสาขาของกิ๊ดกี่ เป็ดย่างในตำนานของฝั่งธน นี่ฮะเขามาเปิดอยู่ตรงนี้ตรงนี้คือตรงไหน นี่คือถนน เนี่ยตรงไปเนี่ยวงเวียนใหญ่ฮะ อันนี้เพชรเกษม แต่คนที่หาสาขาเนี้ยเขาจะ พิมพ์หาคำว่า ท่าพระวงเวียนใหญ่นะ เป็นร้านที่เปิดใหม่ เอี่ยมใช้ไรกว่าเก่า กิ๊ดกี่ท่าพระวงเวียนใหญ่โดมา ไปทานกัน แต่บอกก่อนนะฮะเจ้านี้เขามีเวลานะฮะ2 ช่วง เปิด 10:30 นจนถึงบ่าย 3แล้วก็ 4 โมงเย็นจนถึง ทุ่มหนึ่ง ตามเวลานี้เลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าร้านเขากันบรรยากาศเปิดใหม่ ดูเป็ด มาดูเป็ดเรียกน้ำย่อยก่อนเป็ดย่างหมูแดงตัวโตๆเลย น่ากินมาก โดโดจะกินอะไรวันนี้ โดสั่งอะไร
เอาบะหมี่เกี๊ยวเป็ด
บะหมี่เกี๊ยวเป็ดไปเข้าไปนั่งข้างในกัน บะหมี่เกี๊ยวเป็ดครับ นั่งตรงไหน นั่งตรงไหนดีโดมานั่งตรงนี้ดีกว่า โดมานั่งตรงนี้กัน นี่ครับ มาดูเมนูเขา ข้าวหน้าสามสหาย แปลว่ามีหมูแดงหมูกรอบเป็ด แล้วข้าวหน้าเป็ดย่าง ข้าวหมูกรอบ ข้าวเชโพข้าวหมูแดง แต่วันนี้เราจะมากินเป็ดกัน เดี๋ยวแคปหน้าจอ เปิดเมนูเขาคร่าวๆ เพื่อนๆอยากรู้ราคาอะไรก็ลอง หยุดหน้าจอดูนะฮะ เท่านี้ บรรยากาศในร้านเดี๋ยวสั่งเขาดีกว่าขออนุญาตเขามาดูเขาสับเป็ดน่ากินมาก นี่เป็ดถ้าซื้อเป็นตัวตัวเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ตัวละ560ค่ะ
560ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าหน้าเทศกาลอะไรก็ราคาเดียวกันไหม
ใช่ค่ะ
เดียวกันนี่ครับ น่ากินมากเลย
เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเอาให้ดู
<laughs> เอาให้ดู นี่ สุดยอดขอเป็นภาพหน้าปกเลยนะภาพเนี้ย
โอ้
<laughs>
ได้ค่ะแต่หน้าหนูโทรมันิดนึงนะคะ
เออคร บ โอเคครับขอบคุณครับ <laughs> ทางร้านใจดีมาก เปิดผมผ่านมาเห็นนะก็เลยแวะมาสาขานี้เปิดนานหรือยังฮะสาขานี้
เปิดเมื่อวันที่ 14 สิงหาครับ
ก็กี่เดือนนะ2 เดือนเดือน
อ๋อ14 สิงหาก็ประมาณ ครึ่งเดือนกว่า
ครึ่งเดือนกว่า โอเคน่านั่งฮะ <laughs> พอดู เขาสับเป็ด มาแล้วโดสั่งน้ำอะไรจับเลี้ยง เนี่ยอันนี้น้ำชาเข้ามาเป็นแบบนี้เลย สั่งน้ำชาเนี่ยก็เสิร์ฟมาเป็นเหยือกนี้เลยฮะ ถ้าสั่งน้ำชาเสิร์ฟเป็นเหยือกอย่างนี้เลยเหรออ๋อ ดีทานสะใจดีฮะ อืม เป็นชามะลิอ่ะ เป็นชาชั้นดีนะเป็นชามะลิ โดไปผสมมั่วแล้ว อืม เป็นชามะลิอย่างดีพอละพอละโดพอละเดี๋ยวล้นวางไว้ก่อน กินทั้งหล่อฮังกล้วยทั้งชามะลิเลยแต่ว่าอันเนี้ยหอมไม่ใช่ว่า เป็นชา อะไรล่ะทั่วๆไปนะ หอมอ่ะเป็นชาอย่างดี มาแล้ว บนโต๊ะเครื่องปรุงต่างๆก็สะอาดสะอ้านดีนะ เครื่องปรุงน้ำตาลอันนี้อะไรล่ะ อ๋อนี่แหละสะใจผมล่ะอันเนี้ย เป็นแบบนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
ร้านเขาตกแต่งสวยงามฮะบนฝ้าเพดานมีภาษาจีนนะอ่านไม่ออกไม่รู้อ่านว่าไงมั่ง
กอดจิกจิก
สวยงาม ทำให้ร้านดูสว่างไสวสวยงามฮะ น่านั่งมากเลย มาแล้ว นี่ครับเสิร์ฟมาเป็นอย่างนี้เลย อันนี้คือจานเล็กแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จานเล็ก
อันนี้คือน้ำราดเป็ดนะคะ
อ๋อน้ำราดเป็ด
ให้ลูกค้าราดได้
แยกมาให้เนาะ
อันนี้น้ำจิ้ม
บาง คนชอบราดชอบแห้งเนาะ
ใช่ ใช่
นี่ฮะน้ำราดเขาแยกใส่โถมาแบบนี้ น้ำจิ้มก็มาให้แบบนี้ไม่พอก็มีอยู่ในโถนั้นเติมได้ครับ นี่ฮะ ผมกินข้าวโดโด้กิน ก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเราจะกินเป็ดให้สะใจ น้ำราดอยู่นี่แล้วอุ้ยร้อนนะเนี่ย น้ำราดนี่เข้ามาร้อนเนี่ยร้อนร้อนเลยอ่ะ ร้อนเลยเรียกว่าร้อนเลยล่ะโอ้ เนี่ยน้ำจิ้มมาแบบนี้ เมนคอร์สมาแล้วครับ อันนี้เป็น บะหมี่เกี๊ยวเป็ดเนาะอันนี้เอาไปเลยก็ได้ครับ มันจะใช้แค่นี้ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวหน้าเป็ด
อันนี้น้ำซุป
แล้วก็มากับน้ำซุป นี่ครับ นี่ ข้าวหน้าเป็ดอ๋อข้าวหน้าเป็ดเขาราด น้ำต่างหากมาให้อ่ะ อ๋อน้ำเดียวกันฮะน้ำเดียวกัน อ๋ออันนี้ราดอันนี้เผื่อจะเพิ่มโอเคชุ่มฉ่ำมากเลย ข้าวหน้าเป็ดครับ ชุ่มฉ่ำมากเลย มาดู บะหมี่เกี๊ยวเป็ดของพี่โดโด้
บะหมี่เกี๊ยวเป็ด
แต่เราเดี๋ยวเราจะเสริมด้วยเป็ดนี่มาโด ปรุงไหม เดี๋ยวพ่อปรุงให้นะ พ่อปรุงให้อันนี้วางตรงนี้อันนี้มาไว้ตรงนี้ วางไว้ที่ก่อนนะ พ่อปรุงให้ พ่อขอชิมก่อน น้ำเขาพื้นน้ำเป็นไง โอ้หอมหวานเป็นน้ำซุป ที่ผม ชอบรสนี้แหละ งั้นนิดนึง น้ำตาลนิดนึงนะ โอเคไหม
นะครับ
แล้วก็ พริกป่นนิดนึง พอยัง อีกนิดนึงนะ พริกป่นอีกนิดนึง แล้วก็ น้ำส้มนะ น้ำส้มนะ
น้ำส้ม
น้ำส้ม น้ำส้ม ใส่น้ำเป็ดไหม
น้ำเป็ดไหม
เอาไหม
ครับ
เอาครับใส่น้ำเป็ดก็ราดน้ำเป็ดให้ ใจเย็นๆอ๋อน้ำเป็ดราดเสริมลงไป เป็นไง น่าอร่อยไหมพี่โด
โอ้ โอ้ย
ลงไป หยิบช้อนครับ ขอบคุณครับ สะอาดสะอ้านนะกล่องสวยมากเลยอ่ะ ผมเปิดไม่เป็นผมเปิดตรงไหน <laughs> โอเคขอบคุณครับ มาช้อนมา ช้อนส้อมมา นี่ครับ ของผม สะใจเขามี สูตรแบบโบราณนะ เป็น ผักบุ้งลวกแล้วก็มีขิงดองสีสวยงาม ขออันนี้ มาตรงนี้ด้วย ขอบคุณครับ นี่ ถ้าชอบพริก ราดเลย ราดเลยครับ อันนี้แล้วแต่ใครชอบนะเพื่อนๆ คนเราชอบไม่เหมือนกัน ชอบทานพริก ช้อนเขาเล็กอ่ะ โอเค ขอบคุณครับ นี่ พี่โด เสริมเป็ดหน่อย เสริมเป็ดให้พี่โดเลยพ่อตักให้เป็ด ได้กินเป็ดเยอะๆ เป็ดเยอะๆ เป็ดให้สะใจเลยเดี๋ยวหมดแล้วค่อยเอาใหม่ ครับเพื่อนๆครับ น้ำราดเขาทำรสชาติมา พอเราใส่น้ำจิ้ม ที่มีพริกนี้ไปด้วยแล้วเนี่ย มันลงตัวพอดีนะ ผมเคยไปกินบางร้านบางที พอเราราด คือเหมือนกับความไม่เข้ากันของน้ำที่ราดเป็ดกับ น้ำจิ้มเป็ดที่มันมีรสชาติ ดั้งเดิมอยู่แล้วเนี่ย บางร้านเขาทำ รสชาติมันไม่พอใส่ไปแล้วมันไม่ลงตัวกันอันนี้ก็ลงตัวมาก ดูไปดิ เติมเป็ดลงไป ผักบุ้งก็นุ่มนวลครับ เอาตรงเนื้อหนังเน้นๆหน่อยนะ สะใจมากเราราดซอสเพิ่มลงไปอย่างนี้เลย น้ำเป็ดราดลงไปสำหรับคนชอบนะฮะ เดี๋ยวชิมน้ำเป็ดเปล่าๆนะ เขานัวนัวหวานหวานปลาแรมปลาแรมครับเพื่อนๆ เพราะนั้นราดเยอะก็ไม่ทำให้รสชาติ มันเค็มเกินอะไรอย่างเงี้ย ดูแค่คอหรอ มีคอติดมา นิดหน่อย ดีครับได้เคี้ยว ธรรมดาผมชอบคอแหละ ชอบคออยู่แล้ว นี่ถ้าเกิดสั่งขอตูดเป็ดเข้ามาด้วยนี่เขาน่าจะโอเคนะ นี่ขนาดพี่โดเพิ่งกิน MK มาเนี่ย เอาไหม น้องก็ยืนดู น้องมายืนดูคอยให้บริการ ที่นี่บริการดีมาก น้องมาให้กำลังใจ ไม่เคยเห็นใช่ไหมว่าเขาถ่ายทำคลิปยังไงใช่ไหม เกลี้ยงครับ หมดเกลี้ยง เนี่ยถ้า พิสูจน์ว่าร้านนี้อร่อยไม่อร่อยของพี่โดโด้ กวาดถ้วยกวาดชาม น้องก็ยืนยิ้มยืนยิ้มพี่โดโด้กวาดถ้วยกวาดชาม อร่อยไหมเช็ดปาก อร่อยไหม
ครับ
อร่อยไหมพี่โด อร่อยไหม
ครับ
สองนิ้ว
สวยครับ
กินน้ำเลย เรียบร้อยสุดยอดหมดทุกสิ่งทุกอย่างฮะ อร่อยมาก ท่ามกลาง การส่งแรงใจแรงเชียร์ของน้องที่เขามาดูแลพี่โดโด้เป็นอย่างดี เก็บตังค์เลยจ้ะ นะมาดูกันครับ สนนราคาเป็นไง ทั้งหมด353 บาทนี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆแวะมาชิมได้เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับ อร่อยมาก <laughs> ยิ้มแล้วลุกขึ้น
บาย
อร่อยมากครับ เดี๋ยววันหลังมาชิมหมูกรอบ ชิมเป็นอย่างๆไป เฮโด อร่อยไหม
ครับ
งั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับสำหรับกิ๊ดกี่ท่าพระวงเวียนใหญ่
ใหญ่น่าเงิน
อร่อยสะใจบริการดีครับเฟโด
ใจ เงิน
ถ้าชอบ
ชอบอ่ะ
ฝากกด Subscribe
ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้
ครับ
ขอบพระคุณครับบ๊ายบาย
บาย
โดบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใส่หมวก ใส่หน้ากาก นี่มามอเตอร์ไซค์กลัวไม่มีที่จอดฮะ เดี๋ยวเราลัด ซ้ายเข้าซอยตรงนี้เข้าถนนอิสรภาพ เนี่ยฮะให้ดูอีกทีหนึ่งร้านเขาก็อยู่ช่วงเนี่ย สะพานลอยสถานีรถไฟฟ้าท่าพระมานิดเดียวฮะอันนี้สะพานข้ามแยก ถนนจรัญ ข้ามไป มานิดเดียวก็ถึงร้านเขาแล้วครับ โดใส่หมวก ใส่หมวก ก็ยืนตรงนี้โดมายืนตรงนี้ โดขึ้นมายืนตรงนี้ ใส่หมวกเลย ใส่หมวกเลย บาย